สวัสดีครับสวัสดีครับน้องอัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่อริน
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Car on ที
Car on TV
วี เจอกับผมครับโยรินครับ
และอังค่ะ
แน่นอนฮะว่าเจอกับเราสองคนแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกๆวันเสาร์ทางททบห้าเวลาบ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสองห้าสิบห้านาทีครับ
และทางรายการก็ยังมีสาระดีๆ แน่นเอียดมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย แต่ตอนนี้ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ และกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on ที
Car on ที วี
วี
กลับมาอยู่กันต่อนะครับในรายการ Car on ที วี นะครับและตอนนี้ช่วงแรกมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วละครับ
ค่ะ อังก็ยังมีกิจกรรมดีๆ จากทาง Isuzu มาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย ไปชมพร้อมกันในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ
ช่วงควรรู้คู่รถ
เดินหน้าประกาศสักดาด้วยแม่ไม้มวยไทย ไม่สน
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงคนรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ อังก็ได้มาอยู่ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ อังจะพาคุณผู้ชมไปชมการแข่งขันไทยไฟย่าโม จะสนุกและมันขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
การต่อสู้ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ นักสู้ก็ฝึกใช้ปัญญาไว้
อีซูซุร่วมกับไทยไฟท์จัดการแข่งขันมวยไทยระดับโลก ไทยไฟท์ย่าโม เบิกฤกษ์ไฟท์แรกแห่งปี เอาใจแฟนมวยชาวอีสาน ด้วยการนำสุดยอดนักมวยนานาชาติรวม แปด คู่ อวดลีลาแม่ไม้มวยไทย บนสังเวียนเกียรติยศ ผสานแสงเสียง สปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์ครบเครื่องสมบูรณ์แบบ กลางลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โดยเป็นการแข่งขันของสุดยอดนักชกจากนานาประเทศ สิบหก คน จำนวน แปด คู่ ขึ้นปะทะหมัดอวดคัมภีร์มวยไทย แบบคละรุ่น ทั้งแบบสวมนวม และแบบคาดเชือก
วันเวลาที่มันเวียนหมุนผ่านไม่อารมณ์และศรัทธาที่จิตใจของผู้กล้ายังคงสู้ฝึกฝนเพื่อปรับปรุงวิชาเพื่อคงไว้ซึ่งมวยไทยที่สืบทอดเจตนาด้วยลีลากระบวนท่าที่มันดูสวยงามแต่ไฟที่คมเขี้ยวที่ทุกคนนั้นเกรงขามจนทั่วโลกนั้นยอมรับและตั้งขานนานาม เข้าสู่ยุคปีสองพันบนสังเวียนไทยไฟมีแต่สูงและการสัปดาห์ส่งมวยไทยไปแดนไกลอังกฤษอเมริกา
โดยคู่เอกของรายการเป็นการชิงชัยในศึกยอดมวยไทยแห่งสยามประเทศ อีซูซุครับซุปเปอร์ไฟท์ สองพันสิบหก ในรุ่นเวเทอร์เวทน้ำหนัก หกสิบเจ็ด กิโลกรัม
สำหรับศึกซุปเปอร์ไฟท์ปตทเพชรรุ่งเรืองแชมป์คนล่าสุดของอีซูซุครับพบกับพญาสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้มกรมสัมปทานมิตร
ซึ่งผู้ครองตำแหน่งแชมป์จะได้เป็นนักชกตัวแทนประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังเวียนศึกมวยไทยระดับโลกไทยไฟท์ สองพันสิบหก ในช่วงปลายปีนี้
ไม่ให้มันต้องสูญหายไป ตะโกนบอกโลกให้รู้ทั่วกัน ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติ
คนไทยเว้ย Yeah. Yeah. ไทยเท่ Back up up shut up up มวยไทยเยี่ยมมันไปครับซ้ายขวาอัปเปอร์คัตจระเข้ฟาดหางวันนี้ครับหมัดซ้ายหมัดขวา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ฮิโรชินาคากาวะประธานบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดนะคะและมิสเตอร์โทชิอากิไมคาวะประธานคนใหม่ของบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัดค่ะและคุณปตทเพชรรุ่งเรืองนะคะแชมป์อิซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์คนล่าสุดที่ลานย่าโมในงานไทยไฟท์โคราชค่ะอยากจะเรียนถามท่านประธานนะคะว่าท่านประธานรู้สึกยังไงบ้างคะที่ปตทเพชรรุ่งเรืองแชมป์อิซูซุคัพคนที่
อืม ครับ
ยี่สิบหก นะคะเป็นแชมป์อิซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้ค่ะ
そうですね。あの、えー、イスズカップのチャンピオンが今度スーパーファイトのチャンピオンもなってくれたんで、本当に嬉しく思ってます。
ท่านประธานก็บอกว่าท่านประธานรู้สึกยินดีนะคะแล้วก็ปลื้มใจเป็นอย่างมากที่ปตทเพชรรุ่งเรืองนะคะแชมป์อิซูซุคัพคนล่าสุดนั้นสามารถรักษาความเป็นอิซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์แชมเปี้ยนไว้ได้ในวันนี้อย่างงดงามนะคะก็อยากให้ปตทนั้นเป็นตัวแทนประเทศไทยในศึกไทยไฟท์นะคะชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะมีขึ้นในเดือนตุลาคมนี้อยากให้ปตทสู้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะท่านประธานก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านให้ช่วยกันส่งกำลังใจไปเชียร์ปตทเพชรรุ่งเรืองเขาไม่ได้เป็นแค่แชมเปี้ยนของอิซูซุอีกแล้วนะคะตอนนี้เป็นตัวแทนประเทศไทยเป็นแชมเปี้ยนของคนไทยนะคะส่งใจไปเชียร์ปตทเยอะๆในการชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
น่าเสียดายหมดเวลาในช่วงคนรู้คู่รถในสัปดาห์นี้แล้วค่ะ ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ และกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on ที วี
มวยไทยที่สืบทอดเจตนาด้วยลีลากระบวนท่าที่มันดูสวยงามแต่ไฟที่คมเขี้ยวที่ทุกคนนั้นเกรงขามจนทั่วโลกนั้นยอมรับและตั้งขานนานาม
สนับสนุนโดย Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
แดนไกลอังกฤษอเมริกาจนถึงในซามูไรให้ทั่วโลกมันยอมรับในแม่
และตอนนี้นะครับช่วงของความอร่อยมารอคุณผู้ชมอยู่แล้วละครับ
แต่ว่าในสัปดาห์นี้อันจะพาพี่โยลินและคุณผู้ชมไปหาของอร่อยที่ไหนทานกัน ไปชิมพร้อมกันในช่วงของเด็ดกทมค่ะ
ช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดย รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมมาอยู่กับอังในช่วงของเด็ดกทมค่ะ วันนี้อังก็มายืนอยู่ที่ถนนเพชรเกษมซอย หกสิบสามทับสาม อังจะพาคุณผู้ชมไปทานข้าวมันไก่กันค่ะ แต่ว่าจะอร่อยและเด็ดขนาดไหนไปชิมพร้อมกันเลยค่ะ และตอนนี้อังก็ได้ยืนอยู่กับเจ๊วาลินเจ้าของร้านหลักสองข้าวมันไก่สวัสดีค่ะเจ๊วาลิน
ค่ะสวัสดีค่ะ
อังอยากทราบว่าร้านนี้เปิดมานานกี่ปีแล้วคะ
เอ่อปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบห้า นะคะ ในรุ่นของเรานะคะ
ทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าชื่อนี้คะ
ค่ะ เพราะว่าเขตนี้คือเขตหลักสองนะคะ เราเลยตั้งชื่อร้านตามชื่อของเขต
แล้วขายที่นี่มันตั้งแต่แรกเลยปะคะ
จริงๆร้านเราเนี่ยมีอีกร้านหนึ่งจะอยู่ที่ท่าดินแดงนะคะ เปิดมาประมาณ ห้าสิบ ปี แต่มาเปิดที่เนี่ยเข้าปีที่ ยี่สิบห้า
มาถึงร้านข้าวมันไก่ข้าวกับไก่ที่นี่เด็ดยังไงคะ
ข้าวที่นี่เราจะนุ่มนะคะ แล้วก็ข้าวเนี่ยจะเป็นเม็ดสวยๆ เหมือนเม็ดข้าวสาร แต่ข้าวเนี่ยจะให้ความนุ่มนวลจากการที่หุงด้วยเตาถ่าน ส่วนไก่เนี่ยเราจะต้มแบบตุ๋น เพราะฉะนั้นเนื้อไก่เนี่ยจะหอมหวานนุ่ม
นอกจากไก่ต้มแล้วยังมีไก่อย่างอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ คนทานเยอะๆเลยเนี่ยนะคะ จะเป็นไก่อบนะคะ แล้วก็ไก่ทอด
แล้วน้ำจิ้มที่นี่แซ่บตรงไหนคะ
น้ำจิ้มที่นี่นะคะ ทำจากผลไม้หมักห้าอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทานแล้วจะไม่มีปัญหาเรื่องพวกท้องเสียหรือเรื่องอะไรอย่างนี้จะไม่มีนะคะ แล้วมันให้ประโยชน์แก่ร่างกายด้วยนะคะ
แล้วความกลมกล่อมของน้ำซุปล่ะคะมีความกลมกล่อมยังไงคะ
เออ น้ำซุปของเราเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่พวกผงชูรส เพราะว่าเราขายไก่จำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดูกไก่ที่เราต้มเนี่ยมันจะให้ความหวานหอมอยู่แล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราใช้น้ำมะนาวดองนะคะ ซึ่งสมัยนี้ไม่มีคนทำแล้วนะคะ จะช่วยให้ลดความเลี่ยนได้นะคะ
เดี๋ยวช่วยจัดทีเด็ดให้อังชิมหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ว้าวอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี่คือทีเด็ดทั้งหมดเลยมีอะไรบ้างคะ
ขอแนะนำอาหารตัวแรกนะคะ คือไก่ต้มนะคะ เนื้อจะนุ่มแล้วก็หอมมากนะคะ ส่วนตัวที่สองเนี่ยนะคะ เป็นไก่อบนะคะ อบด้วยซอส ซึ่งเป็นซอสพิเศษจากร้านของเราเองนะคะ แล้วก็ตัวที่สามนี่จะเป็นไก่ทอดนะคะ อันที่สี่นะคะ จะเป็นหมูกรอบนะคะ หมูกรอบตัวนี้รับรองว่าหนังกรอบและข้างในจะนุ่ม ส่วนอันเนี้ยเป็นหมูแดง ซึ่งเป็นสูตรโบราณเนี่ย ก็คือการเอาหมูมาตุ๋นแล้วก็มาย่างไฟอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือน้ำแกงกระเพาะปลาขาไก่นะคะ ถ้าคนจีนโบราณเนี่ยจะนิยมว่าการตุ๋นกระเพาะปลากับขาไก่ช่วยบำรุงให้ขาแข็งแรง
ชักไม่ไหวแล้วค่ะอังขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
จุดมัดใจของทางร้านตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีคืออะไรคะ
ค่ะคือร้านข้าวมันไก่ทั่วไปนะคะอาจจะเหมือนเหมือนกันหลายๆอย่างนะคะแต่ถ้าอยากจะทานข้าวมันไก่ที่เป็นสูตรโบราณนะคะลองมาชิมดูนะคะเม็ดข้าวจะนุ่มนวลให้ความหอมรับรองว่าไม่เหมือนที่อื่นรับประกันค่ะ
ร้านข้าวมันไก่แบบนี้มีอยู่ทั่วกรุงเทพมหานคร ทำไมถึงต้องมาทานร้านนี้คะเจ๊
ร้านเรานะคะถ้าไม่แน่จริงเนี่ยไม่ได้เปิดมานานถึงยี่สิบห้าปีนะคะถ้าอยากรู้อยากลองขอเชิญมาชิมที่ร้านนะคะจะได้รู้ว่าจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะคะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะร้านหลักสองข้าวมันไก่นะคะตั้งอยู่ถนนเพชรเกษมนะคะปากซอยเพชรเกษม หกสิบสามทับสองนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะคะ
เปิดปิดและหยุดวันไหนบ้างคะ
ร้านเราเนี่ยจะเปิดตั้งแต่ตีห้าทุกวันปิดร้านบ่ายสามโมงเดือนหนึ่งจะหยุดหนึ่งวันแต่ต้องขออนุญาตว่าหยุดไม่แน่นอนนะคะ
และทางร้านนี้ก็ยังมี Facebook ไลน์ และเว็บไซต์ให้คุณผู้ชมติดตามด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ
นอกจากของคาวแล้ว ทางร้านก็ยังมีขนมหวานอีกใช่ไหมคะ คืออะไรคะ
ค่ะ อันนี้ขอแนะนำตัวแรกนะคะคนจีนเขาเรียกว่าชุ้งเปี้ยนะคะหมายความว่าเป็นขนมโชคลาภชุ้งแปลว่าเหลือนะคะเปี้ยแปลว่าขนมเพราะฉะนั้นขนมตัวนี้ถ้าแปลตามภาษาจีนก็คือขนมที่ไหว้แล้วให้ประสบความสำเร็จแล้วเหลือกินเหลือใช้นะคะอันนี้รับประกันว่าอร่อยนะคะทำจากถั่วเหลืองงาขาวไข่แดงนะคะส่วนตัวที่สองนะคะก็คือตัวขนมเทียนนะคะเราทำมาจากแป้งโม่น้ำซึ่งเป็นแป้งแบบสมัยโบราณนะคะซึ่งแป้งออกมาแล้วจะนุ่มนวลไส้จะออกเผ็ดพริกไทยกระเทียมนะคะตัวนี้รับประกันเป็นของมีชื่อที่ร้านเรานะคะ
แล้ววันนี้อังต้องขอขอบคุณเจ๊วาลินเจ้าของร้าน หลักสองข้าวมันไก่ที่ให้อังมาชิมของอร่อยในสัปดาห์นี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
และที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนความอร่อยที่พาอังมาชิมของอร่อยทุกสัปดาห์ รุ่นใหม่ Isuzu หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ขอบคุณค่ะ ไปพักชมผู้สนับสนุนรายการกันสักครู่ และกลับมาอยู่กันต่อในรายการ Car on ที วี พี่โอลินคะในสัปดาห์นี้พี่โอลินมีกิจกรรมอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างคะ
ต้องมีอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า โตโยต้าจะพาผมและคุณผู้ชมไปขับเคลื่อนความสุขกันนะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในสัปดาห์นี้จะพาไปที่ไหนไปติดตามพร้อมกันในช่วง Happy Today by Toyota ช่วง Happy Today by Toyota ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วง Happy Today by Toyota ในสัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับกิจกรรม Corolla Altis World Pro Challenge สองพันสิบหก นะครับกระทบไหล่ Drift King
วันนี้นะครับ Corolla Altis นะครับ กับภารกิจ World Pro Challenge นะครับผม ห้า นาทีขับ ห้า ท่ายาก บนถนนเยาวราชแห่งนี้กันเลยครับ โดยทีมของคุณซานินะฮะ
ถูกต้องค่ะ
และก็แชมป์ ดี วัน จี พี นะครับ คุณมาสโตะคาวาบะตะ
วันนี้ซานิจะมาท้าพิสูจน์กับภารกิจสุดเร้าใจค่ะกับ Corolla Altis World Pro Challenge ห้า นาที ขับ ห้า ท่ายากสู่ยอดตึก
วันนี้นะครับพี่ได้มีทีมเลสควีนจากแดนญี่ปุ่นมาเลย มานามิโคบายาชิ
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรมแห่งความตื่นเต้นใน Corolla Altis World Pro Challenge ในงานคุณจะได้พบกับความเหนือชั้นในเทคนิคการขับของนักแข่งรถมืออาชีพ และสตันท์แมนระดับโลก นำโดยมาสโตะคาวาบะตะ และมานามิโคบายาชิ สุดยอดนักแข่งรถจากประเทศญี่ปุ่นครับ และโอ็กซ์เลย์เลแมนส์สตันท์แมนมากความสามารถจากฮอลลีวูด โดดเด่นด้วยบทนักแสดงแทนพอลวอลเกอร์ในภาพยนตร์แอคชั่นอย่าง Fast and Furious เจ็ด ครับ มาแสดงโชว์สุดพิเศษ World Pro Challenge Performance Show ให้ได้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถในการขับขี่ Corolla Altis สองพันสิบหก ในรูปแบบต่างๆ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ
So excited!
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Car on ที วี ของเราได้นะครับ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook เข้าไปแล้ว search หาคำว่า Car on tv นะครับ และสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ เข้าไปแล้ว search หาคำว่ารายการเป็นภาษาไทยครับ ตามด้วย Car on tv เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ทุกสัปดาห์แล้วละครับ
กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกๆวันเสาร์ทางททบห้า เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปสำหรับวันนี้อังและพี่โยลินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ